อะไรเพราะนั้นสามภาษาจะต้องรักษาไว้นะครับบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนที่เราเรียกว่าหลักบวรนั่นแหละบวรนะครับนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาบอกอย่างนี้ครับใครลบเก่งล้อหนึ่งชอบ ใครดีดสีตีเป่าเก่งล้อสองชอบ
รอสองชอบ
ใครสร้างวัดใหญ่ล้อสามชอบนะครับ คราวนี้ ท่านก็เลยประสงค์ว่าอยากจะให้วัดโพน่ะเป็นประดุจดังเป็นมหาวิทยาลัยเปิดคราวนี้เมื่อก่อนเนี่ยวัดเนี่ยมันหันหน้าตะวันตกนะครับเพราะนั้นจะสลับชลมาศกับวัดอรุณ
อืม
นะครับคราวนี้ แรกเริ่มเดินเข้ามาปุ๊บ จารึกแรกที่จะเจอก็คือโครงโลกนิตหรือนิติศาสตร์ พอถัดหลุดจากโลกนิตเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นเภสัชศาสตร์ ถัดจากเภสัชศาสตร์เข้ามาก็จะเป็นอักษรศาสตร์ ถัดจากอักษรศาสตร์เข้ามาก็จะเป็นทำเนียบ ถัดจากทำเนียบเข้ามาก็จะเป็นประวัติศาสตร์และสุดท้ายตรงกลางเลยที่เราไปก็อย่างที่พวกโยมเรียนนี่แหละก็คือพระไตรปิฎก นะครับเป็นพระไตรปิฎกเป็นพุทธศาสตร์นะครับอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้น เขามอมันเกิดขึ้นจากอะไรเนื่องจากว่าในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยมันเกิดลูกท่านหลานเธอตายเยอะมากก็เลยเกิดกอสซิปขึ้นในวัง ว่าเอาเขามาเขาพอใจหรือ หินเนี่ยโยมเนี่ยหินเนี่ยอย่างเบาที่สุดนะใช้คนประมาณ100คนขน อย่างใหญ่ๆนั้นใช้คน200-300คนขน นะครับคราวนี้ จะไปไว้ไหนอ่ะมันไกลใช่ไหม ก็เลยเลือกว่าวัดโพนี่แหละเพราะว่าซ่อมวัดโพด้วยหินแต่เดิมเป็นสวนขวาในพระบรมมหาราชวัง นะครับปัจจุบันนะสวนขวาเนี่ยเหลืออยู่2ลูกก็คือข้างหลังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ให้พระอาจารย์มอบเพื่อที่จะได้เอาไว้ในห้องก่อนครับ
เวลาเอาพระศพเข้าอ่ะ มันจะแต่งพระศพข้างหลังจะมีศาลาเล็กๆอยู่แล้วก็ดันพระศพเนี่ยมาข้างหน้า
ก็จะได้ เราจะได้กลับได้เลยแล้วก็ให้ท่านมาเอากระเช้ากลับ
ใส่
ก็ให้
ได้ครับ
พระโกศนะครับมาดันมาข้างหน้า
มอบข้างในหรือมอบตรงนี้
ไว้นี่ก่อนนะพี่เด็กไว้นี่ก่อนไม่ต้องถือ
มอบตรงนี้
มอบตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับไว้นี่ก่อน
ขอมอบกระเช้าก่อนเนาะ
เอาก่อนเลย
ถ่ายรูป
ค่อยไปเดี๋ยวผม
มอบกระเช้า
เอากล้อง กล้องทำงานกล้องกล้องกล้อง
แล้ว
ตากล้องอยู่ไหนคะนี่
มีด้านหลังไหมครับ มีฉากหลังไหมครับ
นั่นหันด้านนู้นหันด้านนู้นหันด้านนู้นมันจะได้เห็นว่าเป็น location วัดโพ
โอ้โห อ้าว
ต้องหันไปทางนู้น
ทางไหนเนี่ย
โยมอยู่งุ้นโยมอยู่งุ้น
โอเค ถูกแล้วนู่นจะได้เห็น
อ่า
location วัดโพ
ไหน
กล้องต้องไปด้านนู้น
ยืนตรงไหนเนี่ย
มา
อ๋อนี่เรา
เห็นไหมนั่นเจดีย์วัดโพ
ให้ดูคนเยอะๆหน่อยครับผม
ไกลแล้ว
ครับ มองกล้องนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม อีกภาพครับ หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
สาธุครับ
เอากายศรักษาให้ทีนึงให้ไกด์รักษาให้เลย ครับตอนนี้ ลูกท่านหลานเธอตายว่าที่บอกว่าเกิดหาลงเมืองนั่นแหละ ท่านก็เลยเพื่อความสบายใจก็ย้ายหินมาคราวนี้ในฐานะที่เป็นทั้งพุทธศาสตร์ เป็นทั้งพระไตรปิฎกคือต้องรู้บาลีด้วย ขอถามหน่อยดิ ทำไมเราเรียกกษัตริย์ เรียกพระเจ้าแผ่นพระเจ้าอยู่หัวเรียกพระเจ้าแผ่นดิน
หลายสละหลายภาษาเลยใช่ไหม ก็พระเจ้าแผ่นดินอันเดียวกันแต่ว่าต้องเรียกทำไมต้องเรียกต่างกัน
เราเรียกว่ากษัตริย์ เพราะกษัตริย์ก็คือผู้ไถนาผู้แบ่งแผ่นดินเพราะฉะนั้นวันที่ 17 จะต้องประกอบพิธีนั่นคือจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ครับคราวนี้ เราเรียกว่าพระเจ้าอยู่หัว เพราะอะไรลูกกษัตริย์ ท่านเกิดมาพยศแรกเลยคือเจ้าฟ้า พอท่านลงมาเหยียบดินกับเราเมื่อไหร่เรียกว่าเจ้าแผ่นดิน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของพระองค์เห็นไหม
เดี๋ยว พวกเราก็
ไม่ใช่ถึงกี่โมงนะผมได้ทั้งวัน ครับ
เดี๋ยวผมขอลงมา
เอาครับ
พวกเราอยู่กับอาจารย์นะอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะ
ใครกลับผมเช็คชื่อขาดตัดเอฟเลยจ้ะ
อาจารย์หลงไปใช่ไหม
อนุโมทนาค่ะดูแลท่าน
โอเคดูแลพระอาจารย์
อาจารย์คะหมอเรา
ท่านนั่งไม่ได้เลยท่าน
ไม่เกี่ยวกับไต เพราะท่านฉันยา แก้ความดันและแก้ละลายไขมันเหมือนอาตมาเนี่ยพอหยุดฉันปุ๊บน็อกเข้าโรงพยาบาล4 วันก็เลยเตือนท่านว่าฉันยาเหมือนกันให้ระวังอาจารย์ไปหาหมอก่อน
นี่ผมจะบอกให้ รู้ไหม ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้เพราะทุกวันเนี้ย เราป่วย แล้วเรากินยาเป็นยา แต่คนโบราณกินอาหารเป็นยา
ใช่
เพราะนั้นเขาจะกินตามฤดู แต่ทุกวันนี้เรากินยาเป็นยาเราก็เลยเป็นแบบนี้แหละ หรือว่าแต่เขาเราก็เป็น
ว่าเรา
ใช่ใช่โอเค
เอาต่ออาจารย์ต่อ
คราวนี้สังเกตไหมครับว่าพระราชกรทั้งหมดเนี่ย จะเป็นคน ใช่ไหม แล้วชื่อของท่านเนี่ยก็คือกษัตริย์องค์สุดท้ายที่ครองอโยธยา แล้วต่อมาจากพระนารายณ์ลงมาบนโลกก็คือศรีราม เพราะฉะนั้นมีคำว่ารามาธิบดีทุกคน แล้วเวลานั้นเราก็จะเรียกเห็นไหมรามหนึ่งรามสองรามสามรามสี่ใช่ไหมล่ะ นะครับ นะคราวนี้เราเรียกว่า เจ้าแผ่นดินมันก็เกี่ยวกับอะไรแผ่นใช่ไหม แผ่นดินนี้เป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าอนุญาตให้ท่านอยู่ในแผ่นดินของข้าพเจ้า คนที่โดนคือสมเด็จโตอยู่ไหนอยู่โบสถ์ที่ เพราะโบสถ์แยกออกจากอาณาใช่ไหม นั่นเราเรียกว่าเจ้าแผ่นดิน ใช่แล้วคราวนี้สำหรับชาวโลกเป็นอะไรเป็นที่มาของคำว่าปักดิน ให้ที่ดินไปเพราะเมื่อก่อนไม่มีเบี้ยหวัดไม่มีเงินเดือน นะเป็นเจ้าขุนมูลนายก็ให้ที่ดินไปคราวนี้เราเรียกว่าเจ้าอยู่หัว พูดชัดมาก่อนข้าคือเจ้าชีวิต ใช่ไหมเวลาเราไหว้หัวใช่ไหมสั่งตัดหัวคนได้นะเราเรียกว่าเจ้าชีวิตนะ นั่นคือความหมายของคำว่ากษัตริย์พระเจ้าอยู่หัวหรือพระเจ้าแผ่นดินนะก็เลยย้ายมาพอย้ายมาปุ๊บก็กลัวญาติโยมจะมาปีนเขาแล้วล่วงแข้งราคาหักนะก็เลยเอา ยา แบ่งออกมาเป็น2สาขาวิชานะครับ ใช่สาขาวิชาเดิมเนี่ยที่เราเรียกที่นี่เราเรียกว่าวิชา หัตถศึกษา
หัตถ
หรือหัตถศาสตร์สงเคราะห์หัตถศาสตร์สงเคราะห์แยกออกมาเป็นเภสัชศาสตร์นะครับแล้วก็หัตถศาสตร์ครับในหัตถศาสตร์ก็แยกออกเป็นโยคะศาสตร์ด้วย ครับโยคะศาสตร์ก็คือฤาษีดัดตนนะครับส่วนหัตถศาสตร์วัดโพเป็นการนวดแบบบรรดาศักดิ์นะครับไม่ใช่นวดเฉลยศักดิ์ก็คือใช้ได้แค่นิ้วกลางกับข้อศอกจะไม่สามารถเอาเท้านั้นขึ้นเหยียบได้เพราะฉะนั้นพวกนี้จะมีกฎนะครับว่าอย่าให้เขาจับหัว เพราะถ้าเกิดจับหัวเมื่อไหร่ นั่นแหละคือความซวยจะมาเยือน เพราะคนพวกนี้ฝึกนิ้วฝึกข้อเนี่ยเขาเรียกว่าบีบลูกนัดแตกเพราะนั้นโยมคิดว่ากระโหลกจะขนาดไหน
ตายได้
ครับเพราะนั้นเขาเลยจะไม่ให้บีบหัวนะครับแล้วก็ยาบนนี้นะครับต้นไม้ทุกต้นเป็นยานะครับ นะเป็นยาหมดเลยนะแต่ต้นนี้เป็นยาพิษนะโยมนะ อย่าไปกินเด็ดขาดถ้าเกิดกินแล้วตายเพราะเราฉีดยาฆ่าแมลง เพราะถ้าเกิดไม่ฉีดยา
โอ้โห
มะกอกใช่ไหม
ครับถ้าเกิดไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับคนงานจะหักไปกินน้ำพริกเรื่อย
ใช่จิ้มยอดเลย
ใช่ก็เลยต้องฉีดยาฆ่าแมลงว่าใครกินแล้วตาย จะได้มันจะได้โตๆครับ
แหม่
เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะเอาตัวมะกอกมากินได้ทำไมเป็นยาพิษ
มันจะได้ยืนต้น
ครับมันจะได้โตได้ นะครับ
จะได้โตได้
คู่กับน้ำพริกอ่ะ
ครับใช่ นะคราวนี้ อธิบายเรื่องโครงสร้างวัดโพตั้งแต่นั่นเลยครับเดิมนะวัดโพธารามเดิมในสมัยอโยธยาสมัยคอนสแตนตินฟาคอนเนี่ยเขาสันนิษฐานว่ามันคือ
ค่ะ
พระศาลาการประเรียนตรงนี้
ค่ะ
ต่อมาสมัยร.1เนี่ยสร้างวัดโพด้วยหลักของเตภูมิสถานหรือไตรภูมิเพราะฉะนั้นจะเป็นเข้ายอดมุมไม้ 12ทั้งหมด
สี่จุด
แต่คราวนี้พอสมัยร.3ปุ๊บเป็นฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นแปลว่าลมเคลื่อนตรงผ่าน
ต้องผ่านเส้นกลาง
ครับ ถ้าเกิดลากประตูเนี่ยมันจะตรงกันทั้งหมด
อื
นะครับมันจะตรงกันเราเรียกว่าฮวงจุ้ยนะครับหลักการสร้างคราวนี้แต่เดิมเนี่ย
ม
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นบ้านของพระองค์เจ้าสุนทรเทวีหรือเจ้าคอกวัดโพเป็นน้องสาวร้อนหนึ่งนะครับพอท่านสิ้นแล้วก็ย้ายบ้านไปอยู่วังเทเวศต่อมาเป็นกฎหมายนามสกุลก็คือคนที่ใช้นามสกุลนรินทรนั่นแหละครับ
นรินทร์
ถ้าเกิดโยมเจอใครนามสกุลนรินทรให้รู้เลยว่านั่นคือ1ใน150มหาสาขานามสกุล นะครับของล้อหนึ่งสายล้อหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดพนมไพรจะเป็นสายล้อ3นะครับจะอยู่ที่วัดโพวัดโพจะมีล้อหนึ่งล้อ3นะครับจะอยู่ที่นี่นะครับ
พื้นที่วัดกี่ไร่
50 ไร่3งาน92ตารางวาครับ50 ไร่ครับ
50
ครับอย่า150 ไร่เลยโยมแค่นี้อาตมาก็เดินจะแย่อยู่นะ
ประมาณเหมือนที่สวนเลยที่สวน
50 ไร่
โยมกนกรักใจเย็นๆนะ
50 ไร่พอละ
แซวแซว
แค่นี้ท่านบอกว่าท่านเดินไม่ไหวแล้ว วิ่งสวนข้าว
อยากจะดูหมอนวดก่อนใช่ไหมครับ
จะต้องไปไหว้พระก่อนไหมเนี่ย
หมอนวดอยู่ที่นู่นเลยครับ
อาจารย์ไม่พาเขาไหว้พระก่อนเหรอ
แต่ว่าหมด ไปดูหมอนวด
ฮะ ขึ้นก่อนเลยครับ
รอบในนะครับจะเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์พุทธรูปนะครับรอบนี้มีทั้งหมดประมาณ175ครับข้างในมี215
เหลือ